ต่อไป รางวัลจะ มากขึ้นเพราะเป็นหนังสือเล่มโตขึ้น อันนี้เป็นหนังสือที่ใครอ่านแล้วจะต้องตะลึงเลยนะ ที่อยู่ในมือเนี่ย ใครสามารถท่องได้ ใครสามารถท่องได้ ยกมือขึ้น มีไหมท่องได้เป็นคนแรกจากบทกวีเมื่อสักครู่นี้กรุณายกมือขึ้น อ้าวหนูยืนขึ้นลุก เด็กหญิงอะนะ อ้าวลองดูสิดังๆหน่อยลูก
เหงื่อนั่นแหละคือน้ำมนต์ให้ผลเลิศ ก่อให้เกิดสุขสวัสดิ์พิพัฒน์ผล น้ำมนต์ลดลดเท่าไรไม่ช่วยคน จนกว่าตนจะมีเหงื่อเมื่อทำ
ปรบมือให้หน่อยนะ เอาละ หนังสือสองเล่มที่เตรียมมาอ่านเนี่ยบัดนี้หมดแล้ว <laughs> เด็กหญิงทั้งคู่เลยนะเนี่ย เด็กหญิงคนหนึ่งอ่านเพราะนั้นได้เล่มเล็กไป เด็กหญิงคนหนึ่งท่องจำได้เล่มโตไป เพราะนั้นสองคนเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวหลวงพ่อขอรู้จักหน่อย นับว่าอนาคตเนี่ย จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีความใส่ใจ มีสติมีสมาธิ มีความละเอียดถี่ถ้วน ได้เป็นอย่างดีเราทบทวนอีกสักรอบหนึ่งนะเราท่องกันเองโดยที่หลวงพ่อจะไม่ท่องเลย 1 2 3แม่ชื่นชมมากเลยบทกวีนี้เนี่ยนะเป็นบทกวีหลวงปู่พุทธทาสหนูพูดผิดนิดหน่อย ท่านใช้คำพูดว่าเหงื่อนั่นแหละคือน้ำมนต์ให้ผลเลิศนำให้เกิดสุขสวัสดิ์พิพัฒน์ผล น้ำมนต์รดเท่าใดไม่ช่วยคนจนกว่าตนจะมีเหงื่อเมื่อทำจริง แต่อย่างไรก็ตาม อาตมาอยากจะขอฝากบอกกับพวกเราอะเดี๋ยวเทศวันนี้ตั้งใจจะเทศ1 ชั่วโมงเท่านั้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเข้ารายการวิทยุด้วยเหลืออีกสักประมาณ5 นาที ใครมีอะไรจะสอบถามบ้างไหมเปิดโอกาสให้สอบถามเต็มที่เลยนะ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่พวกเราอะ ใครมีอะไรจะสอบถามยกมือขึ้น ถามอีกครั้งหนึ่งใครมีอะไรจะสอบถามกรุณายกมือขึ้นเชิญ ใครมีคำถามกรุณายกมือขึ้นถามเป็นครั้งสุดท้าย ไม่มีใช่ไหม อาตมาจะสรุปประเด็น ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง อ้าวทุกคนยังไม่คุยกันนะลูกนะ ยังสงบเงียบอยู่เหมือนเดิมนะ เรามาได้ข้อสรุปว่าการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง หรือการใช้ชีวิตแบบรู้จักพอเนี่ย คือการใช้ชีวิตแบบพึ่งตนเองไม่หวังที่จะนำไปสู่การพึ่งพิงคนอื่น เราจะ แสวงหาความสุข ในภายใน แสวงหาความสุข ด้วยใจของเราเอง แสวงหาความสุขด้วยการกระทำของเราเองแสวงหาความสุขด้วยการดูแลตนเอง มากกว่าที่จะแสวงหาความสุขจากภายนอก คนที่มีชีวิตแบบพอเพียงเนี่ยจะต้องสร้างความสุขภายใน มากกว่าที่จะแสวงหาความสุขภายนอก เข้าใจหรือยัง คนที่มีชีวิตพอเพียงเนี่ยจะต้องพยายามบอกกล่าวกับตนเองว่า ชีวิตนี้เราเป็นเจ้าของชีวิตตัวเราเอง เราจะไม่ไปแสวงหาความสุขจากการที่คนนั้นคนนี้จะต้องมาให้เรามีความสุขแบบนั้นแบบนี้ เพราะ จริงๆแล้วเนี่ยสุขอยู่ที่ใคร หรือสุขอยู่ที่ใจ ตอบสิ สุขอยู่ที่ใจ สุขไม่ใช่อยู่ที่ใคร ใครที่ไปแสวงหาความสุขจาก ใครเนี่ยคนคนนั้นกำลังแสวงหาผิดที่ แม้ที่สุดกับพ่อกับแม่ของเราเนี่ยนะ เราก็ไม่ควรจะไปรอคอยว่าท่านจะเอาความสุขมาให้แก่เรา ถามจริงๆเถอะ ความสุขที่เกิดจากการให้ออกไปกับการเอาเข้ามาเนี่ย อันไหนเป็นความสุขที่ง่ายกว่ากัน ให้ออกไปเนี่ยง่ายกว่าเอาเข้ามานี่ยากกว่าเพราะเอาเข้ามานี่ต้องเอามาจากภายนอกจริงไหม แต่ให้ออกไปเนี่ย เป็นความสุขที่ เอาไปจากเราอย่างหลวงพ่อให้หนังสือสองเล่มเนี่ยนะ หลวงพ่อมีความสุขมากแม้จะรักหนังสือทั้งสองเล่มนี้ก็ตามแต่เด็กสองคนที่สามารถ จำบทกวีหลวงปู่พุทธทาสได้นี่น่ารักกว่าเราก็เลยจะเอาหนังสือของเราที่มีอยู่เนี่ยให้แกเขาไปเลย แล้วเขาก็จะได้มีชีวิตที่ภาคภูมิใจ ในคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ ไม่ใช่แค่ให้หนังสืออย่างเดียวนะจะให้น้ำคนละหนึ่งแก้วด้วย เด็กหญิงทั้งสองคนเนี่ยให้ดื่มให้หมดเลยนะ เป็นประจักษ์พยานบ่งบอกว่า วันนี้เราได้มีโอกาสมาฟังเทศน์ฟังธรรมวันนี้เราได้มีโอกาสนำไปสู่การใช้ชีวิตเอาอย่างนี้เพื่อจะได้มีสัญลักษณ์อีกประการหนึ่งสิ่งที่อยากจะขอเนี่ยเด็กๆจะทำกันได้ไหมคือจะขอให้หนูเนี่ย พกน้ำติดตัวเนี่ย7 วันนับจากวันนี้เป็นต้นไป วันละ1 ขวด พกน้ำติดตัวเนี่ยวันละ1 ขวด หนูทำข้อเดียวอะส่วนข้ออื่นหนูอยากจะฝึกฝนปฏิบัติอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็สุดแท้แต่อ้าว ถ้าใครทำข้อนี้ไม่ได้เนี่ย ทำอีกสักข้อหนึ่งพกกระดาษปากกาเนี่ยติดตัวตลอดเวลา1 เดือน พกกระดาษปากกาหรือดินสอเนี่ยพร้อมจะจด พร้อมจะอ่านรวมทั้งหนังสือ1 เล่มด้วยนะหนูนะติดตัวตลอดเวลาเข้าห้องน้ำก็เอาติดตัวไปด้วยเป็นเวลา1 เดือน เอาใครจะปฏิบัติข้อน้ำดื่ม ยกมือขึ้น ปฏิบัติข้อน้ำดื่ม7 วันยกมือขึ้น นะมีอยู่จำนวนหนึ่งอ้าวปรบมือให้กับเพื่อนที่ปฏิบัติหน่อยนะลูกนะ ต่อไป